สวีดัตค่ะพี่น้องป้องปายพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องอีหลาคำแพง Channel นะคะ วันนี้นะคะในช่วง เวลานะคะ 12 นาฬิกาเที่ยงตรงเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ เราแวะนะคะข้างทางนะคะ เพื่อที่จะพักนะคะ ชิมนะคะรสชาติกาแฟอร่อยๆนะคะ พร้อมกับ เมนูอาหารนะคะหลากหลายนะคะที่ ครัวตาเสริฐนะคะ พี่น้องเนาะอยู่ที่ครัวตาเสริฐตั้งอยู่ที่บ้านสีกายค่ะ จังหวัดหนองคายนะคะ ซึ่งระยะทางจากตรงนี้เขาเมืองหนองคายกับประมาณ 17 กิโลเมตรเนาะค่ะ ตอนนี้นะคะเราสั่งไอศครีมเป็นไงลูกแซ่บบ่
แซ่บครับ
<laughs> แล้วเราสั่งไอศครีมนะคะ ซึ่งนะคะ ครัวตาเสริฐนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะของแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะจะมีปลูกต้นมะพร้าวแบบนี้นะคะ แล้วก็เฮ็ดเป็นซุ้มนั่งกินข้าวพักผ่อนนะคะใต้ต้นโฮมบักพร้าวนะคะสวนบักพร้าวครบวงจรเลยนะคะอ่ะมาเลยค่ะพี่น้องตามมาเลย มาชมบรรยากาศข้างในกัน สร้างแล้วบ่ลูก
มาจ่ายเงิน
<laughs> นี่ ในส่วนของมุมนี้นะคะเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็น ร้านกาแฟเนาะเป็นร้านกาแฟนะคะ มีเครื่องดื่มหลากหลายค่ะ พี่น้องดูนี่นะคะ เครื่องดื่มหลากหลาย ตอนนี้ พี่รถดำนะคะ สร้างอีหยังก็ลูก สร้างบักพร้าวเนาะบักพร้าวปั้นนมสดนะคะ ด้านข้างนะคะของร้านนะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านกาแฟเนาะจุดแรกก็คือจะเป็นร้านกาแฟนะคะพอเดินเข้าไปข้างในด้านในก็จะเป็นสวนมะพร้าวนะคะ เป็นซุ้มนั่งกินข้าวเนาะ นี่ค่ะเพิ่นกำลังสิเฮ็ดหน้าปังเนาะเพิ่นกำลังสิเฮ็ดหน้าปังโอเค เดี๋ยวเราเดินไปที่ซุ้มกันเลยนะจ๊ะ แก้วเดียวค่ะ ปลายดำ ตอนนี้เราได้ซุ้มแล้วนะคะเขาจะนั่งอยู่ซุ้มที่ซีพูนด้านในเนาะ นี่พี่น้องแหล่งเรียนรู้สวนมะพร้าวครบวงจรนะคะ เป็นที่นั่งทานข้าวนั่งชิมกาแฟอร่อยๆบรรยากาศดีๆนะคะ
ชิมฟรี
จ้า
ไม่ใช่ยายอะ ไปซื้อว่าเป็นหยังชิมได้
มาอีหยังก่อนแม่
มักยมเสื่อม
โอ้นี่บ่
จ้า อันนี้สามรสอันนี้จะเป็นธรรมดา
จ้า
ชิมทั้งสองรสโลด
แซ่บเดี๋ยวออกมาเผื่อ
จ้าเอาชิมมาก่อน
แซ่บอยู่จ้าขอบคุณค่ะ
อันนี้ใส่พริกใส่เกลือ
หมากยม
กินหลาย
มันไปรอดทำมันนั่นเดี๋ยวศูนย์เลย
คือบรรยากาศนะคะ ด้านในเนาะ สวนมะพร้าว นะคะ ตาเสริฐนะคะ เพิ่นก็สิจัดเป็นซุ้มค่ะ เป็นซุ้มไว้นั่งกินข้าวเนาะ เฮ็ดสะพานข้าม นะคะ จะเป็นคลองน้ำค่ะ จะเป็นคลองน้ำนะคะ นี่ค่ะ มันก็สิขุดเป็นคลองน้ำไหลไปนะ แล้วก็เฮ็ดซุ้มนะคะ ตั้งไว้ ริมคลองน้ำไปเรื่อยๆ โอ้ค่ะ มีหลายหลังค่ะพี่น้อง มีหลายหลังเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศชิลๆค่ะ ร่มเย็นสบายเนาะ
เนื้อครับน้ำปั่นไงปะ
ตอนนี้ค่ะ เมนูของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ พี่น้องนี่นะคะ
มีกลาง
มีกลางแก้ว
เราสั่งปลาเผาเนาะปลาเผาตัวนึงแล้วก็ตำบักหุ่งค่ะ
แดงสี
<laughs> กินได้สุขาบก็เป็นตำบักหุ่งแล้วก็ข้าวเหนียวสองกล่องค่ะ ออเดอร์เยิบๆนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านเนาะมาเที่ยวพักผ่อนตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะ ขากลับก็เลยแวะนะคะ ทานข้าว ขากลับแวะกิน แวะชิมปลาเผาแซ่บๆนะคะ
เด้อ
มาเด้อค่ะพี่น้อง สั่วข้าวปุ้น ข้าวปุ้นสั่ว ตำสั่ว
สัวข้าวปุ้น
ตำซั่ว
โอ้ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะเมนูสุดโปรดเลยนะมื้อนี้อิ่มท้องอิ่มหนำสำราญกันสุคนเลยนะคะ
ค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้นะคะเราออกมาจาก สวนอาหารนะคะ บ้านตาเสริฐเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสวนบักพร้าวครบวงจรนะพี่น้องมีทั้งเครื่องดื่มนะคะ กาแฟนะคะบักพร้าวปั้นนะคะ หลากหลายเมนูค่ะ แล้วก็เมนูอาหารนะคะ มื้อนี้ค่ะจัดไปค่ะส้มตำปลาเผาเนาะอร่อยแซ่บเวอร์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้สำเนียงสกวันเดอร์นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องอีหลาคำแพง Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องอีหลาคำแพง Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้า